กดหรือยังเจ๊ ก็กดว่า
ยัง ให้แกมองเห็นเลยสิ กดได้บ่ ไม่ต้องกดแล้วนะ
ยิ้มใส่กล้องครับ
ไกลปานนั้นก็ไม่เห็น
ตัวหนึ่งตรงนี้ข้างหน้ากัน คุณส่งเร็ว คนเขาขึ้นมาก็จะมาตามกล้องคุณนะ
ของผม ของผม
คุณเอามาข้างหน้านี่ให้หันมาหาตัวเอง ตั้งตรงนั้นแล้วหันมาหาตัวเอง
ผมช้า ผมยังไม่ได้
ไม่ใช่ คนจะขึ้นมาก็จะมาตามกล้อง
ไม่มีใครขึ้นมาหรอก
โอ้ มืดแล้วเขาไม่ขึ้น
ไม่รู้แหละ ถ้าเขามาล่ะ หันมาข้างหน้ามันได้คุณ
สวดหมดเลยเหรอ
ไม่ต้องหรอก สวดเอาแต่สั้นๆ พอ
เอา
โยโสอะ
ไม่สั้นแล้ว
สั้น
ยังไม่เคย
Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato